ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาเจอกันต่อกับอัปเดตระบบแผนผังสกิลของตัวละครสุดท้ายอย่าง Wormwood กันเลยนะคะ อัปเดต skill tree ของตัวละคร Wormwood แบ่งออกเป็น สาม สายใหญ่ประกอบด้วย Seed Sleuth Lunar Cultivator Lunar Guardian และอีก สี่ สายย่อยของสาย Seed Sleuth โดยสามารถอัพได้ด้วยแต้ม Insight ที่จะได้รับสะสมจากระยะเวลาการเล่นตัวละครสูงสุด สิบห้า point รวม หนึ่งร้อยหกสิบ วันเหมือนกันหมดทุกตัวละคร นับเวลารวมกันทุกเซิร์ฟเวอร์ หนึ่ง Seed Sleuth เป็นสกิลหลักพื้นฐานที่ต้องอัปเกรดก่อนถึงจะขยายไปอัพสกิลอื่นๆต่อได้ เรียนแล้วเช็คเมล็ดพืชป่าที่เพิ่งปลูกนะคะ ว่าจะโตกลายเป็นพืชอะไรได้ทันที เมื่ออัปเกรดจะปลดล็อกให้อัพสกิลต่อได้อีก สี่ สายย่อย สอง สกิลฝั่งขวา เป็นสกิลสายอัปเกรดประสิทธิภาพของร่างดอกไม้บาน Growth Spurt หนึ่ง กลายเป็นร่างดอกไม้บานเร็วขึ้นเล็กน้อยหรือ สิบเปอร์เซ็นต์จากที่ใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนร่าง stage ละ แปด นาทีจะเหลือแค่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง นาที เนื่องจากใช้ค่าดอกไม้บานในการเปลี่ยน stage น้อยลงนะคะ จาก สี่ร้อยแปดสิบ point เหลือ สี่ร้อยสามสิบสอง point Growth Spurt สอง กลายเป็นร่างดอกไม้บานเร็วขึ้นมากนะคะ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนร่างเพียง stage ละ หก นาที ใช้ค่าดอกไม้บานในการเปลี่ยน stage น้อยลงเหลือ สามร้อยหกสิบ point Shade Plant เพิ่มค่ากันร้อนของร่างดอกไม้บานจาก หกสิบ point กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ point Flower Power เพิ่มค่าดอกไม้บานเริ่มต้นใน stage ที่ สาม ขึ้นจาก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ point กลายเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ point หรือคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทำให้คงร่างดอกไม้บานนานขึ้นจาก สาม วันเพิ่มเป็น สี่ วันครึ่ง นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มค่า max ของค่าดอกไม้บานในกรณีที่ใส่ปุ๋ยตัวเองเพิ่ม เพื่อยืดระยะเวลาการคงร่างดอกไม้บานนะคะ จากที่เต็ม สองพันสี่ร้อย point หรือคิดเป็น ห้า วัน ก็จะสามารถสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สามพันหกร้อย point หรือคิดเป็นถึง เจ็ดจุดห้า วันเลยทีเดียวนะคะ หลังอัพสกิลแล้วเนี่ยเราสามารถใส่ปุ๋ยตัวเองด้วยสารเร่งโต หก ครั้ง เพื่อเพิ่มค่าดอกไม้บานจนถึงค่า max ได้ทันทีเลยนะทำให้คงอยู่ในร่างดอกไม้บานได้นานถึง เจ็ดจุดห้า วัน แต่สำหรับสายเน้นคงร่างดอกไม้บานตลอดไปนะ เราสามารถคำนวณค่าการใส่ปุ๋ยให้เป็น routine ได้นะคะ เช่นใส่ปุ๋ยตัวเองด้วยสารเร่งโตวันละ สอง ครั้งทุกวันอย่างสม่ำเสมอ หลังเปลี่ยน stage ดอกไม้บานได้ สี่ วัน หรือใส่ปุ๋ยตัวเองด้วยสารเร่งโต แปด ครั้งทุกๆ สี่ วัน เริ่มต้นหลังจากเปลี่ยน stage ดอกไม้บานได้ สี่ วัน ยกเว้นในฤดูหนาวนะคะ ที่ค่าดอกไม้บานจะลดเร็วขึ้น สอง เท่า จะต้องใส่ปุ๋ยมากขึ้น กลายเป็นใส่ปุ๋ยตัวเองด้วยสารเร่งโตวันละ สี่ ครั้งทุกวันอย่างสม่ำเสมอ หลังเปลี่ยน stage ดอกไม้บานได้ สอง วัน หรือใส่ปุ๋ยตัวเองด้วยสารเร่งโต แปด ครั้งทุกๆ สอง วัน เริ่มต้นหลังจากเปลี่ยน stage ดอกไม้บานได้ สอง วัน Photosynthesis ร่างดอกไม้บาน regen เลือดเรื่อยๆ หนึ่ง point ทุกๆ ยี่สิบ วินาที ตลอดพื้นที่แสงส่องถึง ทั้งบนดินตอนกลางวัน ในถ้ำใต้ดินโซนที่มีแสงส่องจากบนพื้นดิน หรือขณะอยู่ใกล้กับแหล่งให้แสงสว่างที่นับเป็นแหล่งธรรมชาติ เช่น แสงสว่างจากคทาเรียกดาว หรือจากหนังสือ Lux Aeterna Lux Aeterna Redux เปรียบเทียบถ้าเป็นวันมาตรฐานตอนเริ่มเกมที่มีตอนกลางวันนานครึ่งวันพอดีเนี่ยก็จะฮิวเลือดกลับมาได้ สิบเอ็ด point ต่อวันนะคะ สาม สกิลฝั่งขวาบนเนี่ยเป็นสกิลสายเป็นมิตรกับธรรมชาติ Farmhand ดูแลพืชในรัศมีกว้างขึ้นจาก หนึ่ง กระเบื้องเป็น หนึ่งจุดห้า กระเบื้องในร่างดอกไม้บาน และเก็บเกี่ยวผลผลิตเร็วขึ้น สกิล Self Fertilizer ใส่ปุ๋ยตัวเองด้วย Compost Wraps นะคะเร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เราเนี่ยสามารถฮิวตัวเองกลาง fight ที่ต้องอาศัยความรวดเร็วได้แล้ว Be Kind เป็นมิตรกับผีเสื้อและผึ้ง ผีเสื้อเนี่ยจะไม่บินหนีเราอีกต่อไป ทำให้ตกเป็นเหยื่อของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องได้ง่ายๆเลยนะคะ รวมถึงผึ้งทุกชนิดเนี่ยก็จะ act neutral กับ Wormwood ด้วยผึ้งในรังจะไม่ออกมาโจมตีแม้ว่าจะโดนเก็บน้ำผึ้งจาก Bee Box ก็ตาม หรือแม้แต่เข้าไปในรัศมีของรังผึ้งเพชฌฆาตก็จะไม่โดนแห่ออกมาไล่ต่อยด้วยนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเราเนี่ยจะไปโจมตีมันก่อน Bramble Trap Specialist ร่างดอกไม้บานรีเซ็ตกับดักหนามอัตโนมัติทุกๆ สาม วินาทีภายในรัศมี หนึ่งจุดห้า กระเบื้องเหมาะสำหรับในการใช้รับมือกับศัตรูเป็นฝูงนะคะ เช่นแมงมุม หรือว่า wave หมาป่าเป็นต้น ที่เราเนี่ยจะวุ่นจนไม่มีเวลาวิ่งเข้าไปรีเซ็ตกับดักเองบ่อยๆ Bramble Heart Specialist ชุดเกราะหนามจะปล่อยหนาม support damage ยี่สิบสองจุดหก point เมื่อเราโจมตีเป้าหมาย สาม ครั้งโดยไม่โดนโจมตี โดยหนามจะไม่โจมตีผู้ติดตามของตัวละครนะคะ รวมถึงเรายังใช้ขณะขี่ควายได้โดยที่ควายเนี่ยไม่โดนลูกหลงไปด้วย สี่ สกิลฝั่งซ้ายเป็นสกิลสาย craft พืชต่างๆ Sapling Crafting สละเลือด ห้า point และกิ่งไม้ ห้า ชิ้นเพื่อ craft ต้นกิ่งไม้พระจันทร์ Berry Bush Crafting สละเลือด สิบ point Juicy Berries แปด ผลและของเน่า สาม ชิ้นเพื่อ craft ต้นเบอร์รี่ โดยมีให้เลือก craft เนี่ยถึง สอง แบบเลยนะคะ Juicy Berry Bush Crafting สละเลือด สิบ point ผลเบอร์รี่ แปด ผล และของเน่า สาม ชิ้นเพื่อ craft ต้น Juicy Berry Monkey Tail Crafting สละเลือด สิบห้า point กลวย หนึ่ง ผล และกก สี่ กรัมเพื่อ craft ต้นหางลิง Lure Plant Crafting สละเลือด ยี่สิบห้า point Compost Wrap สอง ชิ้น และ Leafy Meat ห้า ชิ้น เพื่อ craft ต้น Lure Plant ห้า สกิลฝั่งซ้ายบนเป็นสกิลสายเห็ด Mushroom Mastery เห็ดที่ปลูกในแปลงจะโตเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์จากที่ใช้ระยะเวลาในการเติบโต stage ละ เจ็ด นาทีครึ่ง จะเหลือ หกจุดสี่ห้า นาทีนะคะ รวม สาม stage ใช้เวลา สิบเก้าจุดสามห้า นาที หรือประมาณ สอง วันครึ่ง Mushroom Mastery สอง เห็ดที่ปลูกในแปลงจะโตเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เหลือ หก นาที รวม สาม stage จะใช้เวลา สิบแปด นาทีนะคะ หรือประมาณ สอง วันนิดๆ Paw Sap ปลดล็อกสูตร craft Ipecaca Syrup นะคะ ที่ craft ได้ด้วยเห็ดแดง หนึ่ง ชิ้น น้ำผึ้ง หนึ่ง ช้อน และของเน่า หนึ่ง ชิ้น กินแล้วเพิ่มค่ากระเพาะ เก้าจุดสี่ point แต่ว่าวัตถุประสงค์หลักเนี่ยไม่ใช่ให้ตัวละครกินเองนะ แต่ว่าใช้สำหรับป้อนกระตุ้นให้สัตว์เนี่ยขี้แตกรวม สิบห้า ก้อนใน สี่สิบห้า วินาที ทิ้งระยะห่างเฉลี่ยก้อนละ สาม วินาที แต่สัตว์เนี่ยจะโดน damage จากการเจ็บตูดนะคะ รวม เจ็ดสิบห้า point หรือตกก้อนละ ห้า point นะคะ โดยจะใช้ได้กับควาย หมูและหมูปีศาจ โดยสัตว์ที่กินเนี่ยจะลด เอช พี ยี่สิบ point ในตอนแรกด้วย Mushroom Multiplier เห็ดที่ปลูกในแปลงจะให้ผลผลิตมากขึ้นจากเดิม สี่ ชิ้นเพิ่มเป็น หก ชิ้น โดยใช้ระยะเวลารวมในการเติบโตถึงขั้นสูงสุดนะคะ สอง วันครึ่ง Moon Shroom Cloud ปลดล็อกการปลูกเห็ดพระจันทร์ในแปลงปลูกเห็ด โดยใช้เวลาในการเติบโต stage ละ สี่ นาที รวม ห้า stage ใช้เวลา ยี่สิบ นาที หรือ สอง วันครึ่ง รวมถึงยังได้สกิลกินเห็ดพระจันทร์แล้วตดออกมาเป็นสปอร์นอนหลับลงตรงจุดที่กินนะคะ ให้เอฟเฟกต์แบบ เอ โอ อี เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เหมือนกับไอเทม Knapsack เลยนะ แตกต่างกันตรงที่ว่าการกินเห็ดพระจันทร์นั้นจะถูกกว่ามากนะคะ และมีข้อเสียใหญ่ๆ คือคนกินเนี่ยจะติดสถานะง่วงนอนเดินช้า หกจุดหก วินาทีนะคะ วิธีแก้สถานะง่วงนอนคือให้กินเห็ดพระจันทร์ย่างต่อทันที แน่นอนว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็ใช้กับบอสได้เหมือนกัน โดยเฉพาะพวกบอสที่มีสมุนกีกี้นะคะ หรือมากันทีละหลายตัว เพื่อลอยแยกให้ออกมารับมือได้ทีละตัวนะคะ เช่นราชินีแมงมุมหรือว่าพวกเออแฟนนรก Twins of Terror เป็นต้น หก สกิลสาย Affinity สอง สายนะ ประกอบด้วย Lunar Cultivator หนึ่ง ถึงสาม ปลดล็อกหลังจากเรียนสกิลฝั่งซ้ายอย่างน้อย ห้า สกิล และเคยฆ่าบอส Celestial Champion มาแล้ว Lunar Cultivator หนึ่ง ใช้แครอทหนึ่งผลและเลือดห้า point spawn ตัว Carrat มาช่วยงาน สาม วัน สูงสุด สี่ ตัวนะคะ พวกมันจะช่วยเก็บของกินบนพื้นในรัศมี ห้า กระเบื้องรอบตัว Wormwood มาให้เรา ไม่รวมพวกผลหลอดไฟ Powder Cake แล้วก็ผล Birch Nut นะคะ เมื่อครบเวลาหรือว่ามันตายหรือว่า Wormwood ตายเนี่ยก็จะ drop แครอทสภาพสดใหม่เนี่ยกลับคืนมาให้เรา แต่ต้องระวังว่าพวกมันเนี่ยจะตามเราขึ้นเรือไม่ได้นะคะ Lunar Cultivator สอง ใช้ผลหลอดไฟ หนึ่ง ผลและเลือด สิบ point spawn แมลงหลอดไฟ หนึ่ง ตัวมาติดตามให้แสงสว่างในรัศมีรอบตัวสูงสุด สองจุดห้า วัน สูงสุด หก ตัวนะคะ แมลงหลอดไฟ หนึ่ง ตัวจะช่วยไม่ให้มืดตาย และ สอง ตัวเป็นต้นไปจะช่วยไม่ให้ค่าสติลดจากความมืดสนิท แมลงหลอดไฟเนี่ยมีประโยชน์เวลาใช้ต่อสู้กับศัตรูตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าในถ้ำใต้ดินทำให้ไม่ต้องเสียสล็อตไปกับอุปกรณ์ให้แสงสว่าง แล้วก็เอาไปใส่ชุดเกราะหรือว่าพวกของเพิ่มค่าสติแทนได้ แต่ก็ไม่เหมาะเวลาใช้สู้กับศัตรูที่มีท่าโจมตีแบบ เอ โอ อี นะ หรือว่าท่าชาร์จพุ่งชน เพราะว่ายังไงการันตีตายเรียบแน่นอนนะคะ เมื่อครบเวลาหรือว่ามันตาย หรือว่า Wormwood ตายเนี่ยก็จะ drop ผลหลอดไฟสภาพสดใหม่กลับคืนมาให้เรา เพื่อ craft แมลงผลหลอดไฟกลับคืนมาใช้ต่อได้เรื่อยๆนะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เวลาสำรวจถ้ำลึกแล้วผลหลอดไฟเติมหมวกเหมืองเนี่ยมันหมดกลางทาง ใช้แบบนี้เอาเนี่ยจะ reuse ใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ แค่ต้องมีของเพิ่ม เอช พี เตรียมไปด้วย แล้วก็ต้องระวังเออแมลงหลอดไฟใกล้หมดอายุที่บินอยู่ตรงขอบ map นะคะ แล้ว drop ผลหลอดไฟตกเหวด้วยนะแมลงพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับใช้สำรวจตามโซนเขาวงกตเท่าไหร่ เพราะว่าพวกมันเนี่ยชอบบินติดขอบ map นะคะ เลยจะตามมากันไม่ค่อยจะครบ ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆเลย Lunar Cultivator สาม ใช้แก้วมังกร หนึ่ง ผลและเลือด ยี่สิบห้า point spawn Saladmander เอช พี หกร้อย point damage สี่สิบ point มาช่วยสู้ สอง วัน สูงสุด สอง ตัว แต่ต้องระวังว่าพวกมันเนี่ยจะไม่ช่วยกันและกันสู้นะคะ เวลาพวกมันตัวใดตัวหนึ่งโดนโจมตี พวกมันจะ aggro กับเป้าหมายที่โจมตีมัน หรือที่ Wormwood โจมตี หรือที่โจมตีโดน Wormwood เท่านั้นนะ พวกมันจะรีเลือดอัตโนมัติ ห้า point ทุกๆ สองจุดห้า วินาที รวมถึงช่วยโจมตีพวก monster เงาไม่ได้ด้วยนะคะ เมื่อครบเวลาหรือตาย หรือ Wormwood ตายเนี่ยก็จะ drop ผลแก้วมังกรสภาพสดใหม่กลับคืนมาให้เรา ถ้าอยาก despawn กลางคันนะคะ วิธีง่ายๆ แค่เดินไปโจมตีมันหนึ่งทีก็จะหายไปเลย ไม่จำเป็นต้องโจมตีจน damage ถึง หกร้อย point นะคะ Lunar Guardian หนึ่งถึงสอง ปลดล็อกหลังเรียนสกิลฝั่งขวาอย่างน้อย ห้า สกิล และเคยฆ่าบอส Celestial Champion มาแล้ว Lunar Guardian หนึ่ง ถ้า Wormwood โดนโจมตีขณะสวมใส่ชุดเกราะ Bright Shade จะช่วย spawn รากจับศัตรูที่โจมตีเราเนี่ยยึดไว้กับที่ประมาณ หก วินาที โดยมีผลแม้กระทั่งกับศัตรูที่ลอยหรือว่าบินกลางอากาศด้วยนะคะ สิ่งมีชีวิตประเภท monster เงาที่ดูสภาพแล้วไม่น่าจะติดได้เนี่ยก็ติดเหมือนกัน รวมถึงยังใช้กับบอสได้ด้วย มีประโยชน์กับบอสที่พลาดนะคะ น่ารำคาญอยู่ไม่นิ่ง หรือบอสที่มาพร้อมกับลูกน้องหรือว่ามาเป็นแพ็คคู่ เช่นแฝดนรก Twins of Terror โดยเฉพาะร่างที่ สอง ที่เป็นท่ารัวๆนะคะ ก็สามารถป้องกัน chain damage ให้เหลือครั้งเดียวได้สบายๆ หรือใช้จังหวะที่บอสโดนดึงขาเนี่ยจัดการกับลูกน้องมันก็ยังได้เลย และสุดท้ายคือ Lunar Guardian สอง ขณะโจมตีด้วยอาวุธ Bright Shade เนี่ยมีโอกาส ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสุ่ม spawn เถาวัลย์ damage แปดสิบห้า point ออกมาช่วยสู้เป้าหมายด้วยนะคะ แต่จะยึดโจมตีเฉพาะเป้าหมายที่เราโจมตีจน trigger ให้ spawn เถาวัลย์เส้นนั้นๆ ไม่ได้สุ่มโจมตีทุกเป้าหมายที่เดินเข้ามาในรัศมีนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลระบบแผนผังสกิลของตัวละคร Wormwood ต่อจากนี้เนี่ยอาจจะเป็นอัปเดตใหม่คั่นนะคะ สลับกับคลิป short ก็จะได้ไม่รอกันนานเกินไปเนาะถ้าใครมีข้อมูลเสริมตรงไหนก็สามารถมาแชร์เพิ่มเติมในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ